ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อ
ฮัลโหลสวัสดีครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนิ้วอัน ตั้งกล้องยังนี่
ครับครับตั้งแล้วครับพ่อ
ค่ะ
โมบ่ตั้งกล้องแล้วบ่สวัสดีเด้อ
ครับครับพ่อ ครับ
ค่ะ
ตัวผู้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ทุกคน
ครับผม
สวัสดีแอดน้องก็สวัสดีเด้
คร
อแอดันี่ก็สวัสดีเด้อรวมทั้ง
บ
FC เฮาทุกคนทุกคนผู้เข้ามาเบิ่งอ่ะล่ะ
ครับครับพ่อ
มัน นิ้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าสิกันนั้นนะเพราะว่าสิเอาแนวทางให้เพราะว่าพ่อบ่ได้ให้ไปสองงวดแล้วเนาะ
ครับครับพ่อครับใช่ครับ
พ่อขอปรับสูตรพอขอปรับสูตรสะก้อนเพราะว่าจังปีเนาะ
ครับพ่อ
บาดนี้สูตรพ่อปรับไว้เบิดแล้วได้นิ้วเอ้ยเตรียมไว้เบิดแล้วในปี68นี่มีเตรียมไว้แล้วนี่สูตรที่มันผสมกันแล้วก็มีไว้เบิดแล้วนี่ที่พ่อ
ครับ โอ้ครับ
เนาะ
ครับครับพ่อ
มีบนมีล่างพ่อก็เฮ็ดได้เบิดแล้ว แล้วก็
ครับ
ไอ้ล่างจักโตบนจักโตก็มีไว้เบิดแล้ว นอกจากว่า เลขเขาที่ออกซ้ำกันนั่นตัวนั้นมันจะตกข้างคล้ายๆกับปีที่แล้วล่ะนิ้ว
โอ้ครับพ่อครับผม
นี่ มันเป็นแผนที่เฮ็ดไว้เนาะรองรับไว้ตามของตัวเองนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
มานี่พอเดี๋ยวจุดใหม่ๆนี่คือ
ครับพ่อ
นิ้วสิเอาของไทยเฮาบ่หรือว่าเอาของทางโขงก็
เอา
นี่
ของรัฐบาลไทยก่อนดีกว่าครับพ่อ
ค่ะ
เอาของไทยก่อนเนาะ
ครับครับพ่อ เป็นไงครับ
แต่ว่า
สถิติที่
เลขปีนี้
สถิติที่ผ่านมาเดินดีไหมพ่อสูตรที่ปรับมาใหม่ครับพ่อ
เด้อพ่อสิเล่าให้ฟังเด้อหลังจากที่พ่อว่ากันนิ้วแล้วเนาะพ่อก็มาคำนวณสูตรของพ่อเนาะวันนี้พ่อ
ครับผม
ค่ะ
ปรับมาแล้ว คือเลขใน มันก็เริ่มออกมาตั้งแต่ มันออกไอ้นั่นนะนิ้ว
ครับ
ของพวกไอ้นิ้วงวดสุดท้ายเนาะมันเป็นงวดตอนมันออกไอ้คือที่แม่นออก863บ่
ครับครับพ่อ
เลขหลักของนิ้วเนาะ
ครับผม
แล้วว่างวดถัดมานี่พ่อบ่ได้ให้นิ้วมันเข่าเต็มเปี่ยมหาหนึ่งได้นิ้ว
โอ
โอ้ค่ะ
้ ครับพ่อ 51
วันนี้งวดย้อนขึ้นไปพอย้อนหลังขึ้นไปอีกวันนี้นั่นไล่บ้างแล้วแต่ส่วนมากเป็นเลขล่างเด้อนิ้วเด้อ
ครับครับพ่อ
พอย้อนขึ้นไปนี่ออก32แล้วพอก็เริ่มต้นเฮ็ดมาแต่หันเนาะย้อนขึ้นมามันออก38มันก็ถูกนิ้ว
ครับครับผม
งวดถัดมานี่ เลขเด่นของพอมี62 61นั่นมันออก61ในนิ้วเลขล่าง
โอ้ครับครับพ่อ
งวดถัดมาอีกบัดนี้ งวดถัดมาอีกที่พอย้อนเด้อนี่เด้อ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
พ่อมาจับได้64เลขพัดออก63นิ้ว
โอ้ครับ
นี่ผมจำเป็นเลขบนเนาะ
ครับครับพ่อ
งวด สุดท้ายเห็นว่าหลังงวดสุดท้ายเหมือนกันที่มันออกกัน209นั่นพอมันก็เข้าตรงๆ51เนาะ
ครับ ครับครับพ่อ
บัตรงวดที่นี่เต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเลยได้
โอ
โอ
นิ้ว
้ค่
้ ครับพ่อครับ
แต่ว่าพ่อก็บ่ถือในนี้เว้ย
ครับครับพ่อ
ปีนึงแต่เงินเอาหน่อยเนาะมันก็บ่มีเงินซื้อแล้วบัดนี้ก็เอาไปซื้อสัก20
ครับ
บาทก็ตัดออกซะตัวมันถือจังซี่นะ มันก็เลยมันก็บ่แม่นเลขตัวเดียวเนาะเลขสองสามตัวจังซี่นะ
ครับ ครับครับพ่อ
มันถือออกไปซะมันก็ถือว่าบุญบ่ทันฮอดก็ลองเบิ่งเที่ยวนี้เด้อนิวเด้อ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
แล้วนี่เป็นของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568นี่วันถือเด้อมันสิเป็นเลขดีสิเพราะถือว่าเป็นเลขวิ่งเด้อเป็นเลขวิ่งในกันในนี่เลขในนี่สิมีทั้งบนและก็ล่าง
ครับครับพ่อ
ตัวบนสามตัวล่างมันสิอยู่ในนี่ตามทำลายที่เห็นมาเด้อ
ครับครับพ่อ
ตัวแรก 0
0
แล้วก็2
ครับ2
7
7
8
ครับ8
9
9
นี่ครบพอดีนี่บนล่างครบพอดีเด้อแต่ว่าตัวใดสิอยู่บนตัวใดสิอยู่ล่างตัวใดสิเป็นหลักร้อยอันนั้นพอกำหนดบ่ได้คือกันนิ้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าในนี้จะต้องมีหนึ่งตัวละสิเป็นสองตัวบนหรือสองตัวล่างพ่อก็บ่รู้ตามทำลายที่เห็นมาเนาะ
ครับ
จะต้องมีหนึ่งตัวให้เห็นเด้อนิ้วเด้อ
ครับครับพ่อ
อันนี้ก็ที่จับให้ก็คือจับตามนี่แหละตามเลขวินนี่นะนี่
ครับ
มันเป็นเลขทั้งเบิดอยู่7-8 ตัวเด้ออาจจะหลายแน่แต่ถ้าพ่อบ่เอาไว้เบิด ในของมันคือเป็นเลขวินเนาะพ่อก็เลยได้จับไว้เบิดตามหลักพ่อที่จับให้แค่สามตัว
ครับครับพ่อ
แต่ถ้ามันมีสามตัวจับให้กับมันก็สิหลุดไปตัวที่พ่อจับให้นะพ่อก็เลยเอาไว้ให้เต็มให้ FC ไปปีหน้าเอาเด้อนิวเด้อ
ครับผมครับพ่อ
เอาตัวแรกเนาะสองตัวแรก
ครับ ครับ
ค่ะ
บนล่างน้ำกันเด้อนิ้วนี่เด้อ
ครับครับผม
มี97
97
97แล้วต่อไป98
98
98แล้วก็87
ครับแล้วก็87
87แล้วต่อไปก็เป็น28
ครับ28
8แล้วก็วันนี้พ่อที่จับ0พ่อที่พ่อจับ2แล้วจับ2ที่จับให้ตัวเดียวเพราะว่า
ครับ
เป็นอย่างจังจับหน่อยตัว2นั่นคือ2กับ7มันเป็นตัวเดียวกันเด้อนิวเด้อ
อ๋อครับพ่อ
คือเขาโยนเลข10ตัวเหลือ5ตัวมัน2กับ7เป็นตัวเดียวกัน0กับ5ตัวเดียวกัน
ครับ
8กับ2ตัวเดียวกันจังสีนานิ้ว
ครับครับพ่อ
9กับ 4ตัวเดียวกันเดี๋ยวพ่อจะอธิบายเดี๋ยวพ่อจะให้บทก่อนเอาเป็น07
07
07
แล้วก่อนเนี่ยก็08
ครับ08
ต่อจาก08ก็เป็น09
ครับ09
แล้วก็02
02
02วันนี้วงกลม3ตัวเดี๋ยวนี้3ตัวนี่ตามปกติพ่อที่ให้ไปแค่3ตัวนี่ล่ะแต่ว่าย่านซุ้มนั่นมันไปหลุดไปซุ้มนั่นนะ
ครับ ครับ
วงกลม97 98แล้วก็08วงกลม3ตัวนี่ล่ะ
วงกลม ครับครับพ่อ
3ตัววันนี้พ่อที่จับเลข3ตัวให้ชุดหนึ่งเด้อ
ครับครับพ่อ
มีเลข708
708
ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ล่ะเดี๋ยวพอสิอธิบายให้ฟังมาเนี่ย
ครับ
คือเลขในสูตรปีนี้นั่นพอคำนวณสูตรเป็นเลข ตัวคู่กันความหมายตัวคู่กันคือยังไงคือ10ตัวพอที่ยนนั้นมันเหลือ5ตัวทุกงวดเด้อ
อ๋อครับพ่อครับ
ยังไปวนนั่นคือในนิ้วมือ5นิ้วเป็นสูตรจากนิ้วมือ5นิ้วแล้วเอานิ้วมือ5นิ้วมาขึ้นแล้วก็นับเบิ้งแล้วก็เอาอีกฝ่ายหนึ่งมาประกอบกันเข้าแล้วก็นับต่อมันจะเป็นคู่กันแบบนี้
อ๋อครับ
คู่กับ5เด้อถามนี้ผู้ใดมากเลขวิ่งหานั่นท่านบ่ผิดได้นั่นน่ะ
ครับ
เอาของท่านก็มี0อยู่กับผมว่า0กับ5ตัวเดียวกันเด้อวิเคราะห์เด้อ
ครับ
นี่วันนี้อัน2กับ7ตัวเดียวกันตามปกติถ้าพอที่เอาแค่7ตัวเดียวก็ได้หรือ2ตัวเดียวก็ได้มันสิเป็นเลขอยู่นี่แค่3-4ตัวมันบ่แต่ว่าเป็นอย่างคือเอามาครบอย่างเอฟซีบ่เข้าใจ
ครับ
เพราะว่า2กับ7ตัวเดียวกันจังซี่นะ
ครับ อ๋อครับครับพ่อ
ว่านี่ 8นี่คงโตของมันนี่แปลว่าถ้าผู้ใดชอบ3มันเนี่ย โอ้มัก3ละบ่มัก8ท่านก็บ่ผิดเพราะว่า3กับ8มันตัวเดียวกัน
ครับครับพ่อ
ดูนี่พอจับว่า97จังซี่โอ้ยบ่มักละ97นี่มัก2ไว้นั่นมันก็ตัวเดียวกันก็เป็น92ได้อย่างที่นะแอด
ครับครับพ่อ
ค่ะ
ยังไม่เก้าคือกันมันนี่เก้านี่มันบ่มีตัวใดอีกแล้วมันเป็นตัวของมันเองบางครั้ง ถ้า8หลุดปั๊บนี่มันจะกลายเป็น4ทันที4กับ9มันตัวเดียวกันเด้อแอดเดอร์
อ๋อครับพ่อครับ
ไปให้ FC เพิ่นได้ยินนำความเว้าเนาะเพราะว่าพอส่งทำลายให้เป็นตัวเลขให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าพอเฮ็ดบ่เป็น
ครับครับพ่อ
เลยเว้าหลายจังน้อยเนาะอย่าง FC บ่เข้าใจเพราะว่าเลขมันชอบอยู่เลขพอนั่นแต่ที่เนื้อๆน่ะก็คือ97
ครับพ่อ
98 08นี่ล่ะตัวเนื้อๆมันเนื้อนิ้วเด้อ
อ๋อตัวเน้นใช่ไหมครับพ่อ
นั่นแหละตัวเนื้อมันแปลว่ากลับเนี่ยเด้อบางครั้งมันอาจจะเป็น79ก็ได้หรือ89 ก็ได้นะ
อ๋อ ครับครับพ่อ
วันนี้พ่อก็ระบุว่าได้ว่าไผสีอยู่บนไผสีอยู่ล่างเด้อเลขตรงนี้เด้อแต่ว่าติดตัวหนึ่งเด้อนิ้ว
ครับ
จะติดคู่ใดระหว่างบนกับล่างแล้วจะต้องมีหนึ่งตัวที่เห็นตามทำลายที่พอเห็นหน้าเด้อ
อ๋อมันมีติดไม้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับพ่อ
พวกมีแน่นอนในเลข4ตัวนี้ ไผสิวัดไม่ติดตอนนี้พ่อกับสี่คู่ไปตามสูตรเนาะสูตรมันมาแนวนี้
อ๋อ ครับครับพ่อ
ค่ะ
แต่ถ้าถามพ่อว่ามันจะถือตัวใดพ่อก็บ่รู้
ครับ
ตัวใดเด่นพ่อก็บ่รู้แต่ว่าถ้าสามสูตรเขาก็ล้านเปอร์เซ็นต์เลยล่ะสูตรนี่ยืนเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับครับพ่อ
สังเกตได้จากสายที่พอเฮ็ดสูตรของต่างแดนก่อนนั่นว่าล่ะ
ครับ
เลขเขาเลยบอกมาตั้งแต่ผู้ไหนพอเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนที่พอที่บอกตรงไหนนี้มันพอมาบอกให้ฟัง
ครับ
พอซุ่มศึกษาสูตรอยู่ ตั้งแต่29มาถึงมาตลอดนิ้ว
โอ
เลขล่าง 00 43 2 85มือกี้85แต่พอไทยไป58เป็นพอเฮ็ดไว้ 58 32เฮ็ดได้23 นั่น
้ ครับ ครับพ่อ อืมครับ
มันกลับมันซื่อๆน่ะนะ
โอ้ครับ
มันบ่หนีไก่เลขไทยเลขลาวบ่หนีไก่เลยนิ้วเอ้ย
ครับ
พ่อก็เลยมั่นใจในสูตรนี้เพราะว่าย้อนคืนเบิ่งนี่พอมาย้อนไปสู้เบิ่งตั้งแต่ปี ไอ้40 45ที่อย่างนั้นมันถือหลายกว่าผิดในนิ้วสูตรนี้นะ
โอ้ครับพ่อครับ
ในสูตรนี้เลขที่พ่อให้ไปหาโตเป็นอย่างจังว่าโคบนโคล่างสูตรหนึ่งมันเป็นสูตรเลขร้อยหลักร้อยแม่นบอก
ครับ
ค่ะ
สูตรหนึ่งมันเป็นหลักสิบสูตรหนึ่งเป็นหลักหน่วยสูตรหนึ่งหลักสิบบนสูตรหนึ่งหลักสิบล่างวันนี้มันครบพอดีแต่ละสูตรนี่มันจะมีสูตรลูกของมันอยู่สามสูตร
ครับ ครับ
คือสูตรที่ได้ศูนย์นี่เป็นสูตรแม่นี่สูตรลูกมันสามสูตรมาซ้อนนี่ถือว่าเขาได้แล้วศูนย์นี่นะ
โอ้ครับ
อยู่นี่มีอยู่ห้าสูตรเด้อนี่
ครับครับพ่อ
มาครบบนล่างตามทำลายเด้อนิวเด้อ
โอ้ครับพ่อครับ
นี่อธิบายกันฟังเนาะเพราะว่ามันทรงตัวเลขให้กันเห็นว่าได้เนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
FC คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ้งก็ อย่าว่าผู้ขาเพ้อเจ้อเด้อตั้งใจเฮ็ดอยากให้ถือกันนะอยากให้แต่เฮาถือเป็นหยังคันมันถือคักปานนั้นคือ
ครับ
มีคำถามว่าเป็นหยังคือบ่ลอยซื้อเอาแต่เจ้าของผมคนจนก็คือเว้าฟังล่ะเอาซื้อบ่เบิดมันบุญวาสนาได้นี่เอ้ยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับครับพ่อ
แท้ๆก็ลุยออกไปหันล่ะมันบุญวาสนา
ครับ
ถ้าบางที่ให้นี่ดีอยู่แล้วเอาดีตัวนั้นสร้างประโยชน์แก่เฮาบ่ได้เฮาก็ควรสิให้ผู้อื่นนะต้องเตือนเพิ่นวาสนาของเฮาเนาะ
ครับครับพ่อครับ
ค่ะ
ได้จังซี่นะ
ครับ
ถ้าเพิ่นได้ก้อนนี้ยังจังไดเพิ่นก็ต้องบ่ลืมผมผู้เขียนเลขดอกเพิ่นก็มีน้ำใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับพ่อใช่ครับ
เนาะนี่
ใช่ค่ะ
ครับ
เด้ออันนั้นเว้าไปก็หลายเนาะอยู่เนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
งวดนี้ก็ลองๆเด้อที่คุณพ่อคุณแม่ ผมคิดว่าเป็นเลขนำโชคงวดนี้นะคัน
อืม
ตะพานไปสะก่อนเด้อ
ครับครับพ่อครับ
อันงวด นี้ งวดหน้ากับสิ่งนี้เดี๋ยวกับติดต่อกับนิ้วนี่ละว่ายากดอกเพราะว่าผมเป็นผู้คำนวณหลังจากนี้แล้วผมก็คำนวณไปเลยผมกำลังเรียนรู้อยู่คือกันเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
ครับครับพ่อ
ผม สำเร็จในหลักสูตรตัวนี้
ครับ
ผมต้องการสำเร็จในหลักสูตรตัวนี้ผมว่ายาขีดเขียนแต่ละมือเดี๋ยวนี้เฮ้ยนี่ก็เขียนอยู่ที่นี่นี่นิ้วโทรมานี่พ่อก็เขียนนี่กันบ้านอยู่นี่
ค่ะ
อ๋อครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
เราตั้งใจตรงนี้เพราะอยากให้มันสำเร็จเพราะว่าเบื้องแรกมันเป็นไปได้นะ
ค่ะ
ครับครับพ่อ
เด้อจังไดก็ได้ขอให้เฮงปังๆลำๆเรื่อยๆในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568นี่แหละเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ครับ
เบิ่งตรงนี้เบิ่ง
สาธุเนาะค่ะ
สาธุครับพ่อ
นั่นน่ะทุกคนนั่นล่ะเด้อเฮงปังๆร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุขอให้เป็นจริงเด้อสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณพ่อมากๆครับ
ค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่ออุดรนะคะ ถ้าใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคุณพ่อนะคะสงสารคุณพ่อเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ